สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะวันนี้รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของการแข่งขันทางการค้านั่นเองนะครับ การแข่งขันทางการค้านะครับจุดประสงค์ก็คืออธิบายความสำคัญของการแข่งขันทางการค้าได้วิเคราะห์ประโยชน์ของการแข่งขันทางการค้าได้เห็นความสำคัญของการแข่งขันทางการค้าได้นะครับทีนี้มาดูนี่ก็คือลักษณะของสินค้าที่เราจะไปจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นในตลาดในห้างตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับเราก็เห็นสินค้าต่างๆพวกนี้นะครับจะวางขายนะครับทีนี้นี่ก็จะเป็นพวกของเนื้อปลานะครับทีนี้เขาว่านักเรียนเคยไปซื้อของที่ตลาดหรือไม่อันนี้ตอบได้เลยว่านักเรียนทุกคนนะครับได้เคยตามคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อของที่ตลาดแน่นอนหรือบางคนก็เคยไปเลือกซื้อสินค้าด้วยตนเองนะครับ ตลาดมีสินค้าชนิดใดที่จำหน่ายบ้างนะครับอันนี้นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะครับตลาดก็จะมีพวกเนื้อสัตว์ของกินของใช้ต่างๆที่อยู่ในตลาดนะครับ ในตลาดมีสินค้าชนิดเดียวกันหลายร้านนักเรียนคิดว่าควรใช้หลักในการซื้อสินค้าอย่างไรอันนี้นักเรียนลองคิดดูว่าถ้าร้านนี้ก็ขาย ข้าวต้มอีกร้านหนึ่งก็ขายข้าวต้มและนักเรียนคิดว่านักเรียนจะควรเลือกร้านไหนเพราะเราต้องการข้าวต้มเหมือนกันแต่เราน่าจะเลือกร้านไหนลองดูวิธีคิดของนักเรียนนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วจะถูกต้องตามวิธีคิดที่มีให้นี้หรือไม่นะครับทีนี้เขาบอกว่า นะครับนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าสินค้าชนิดเดียวกันทำไมราคาจึงแตกต่างกัน ร้านนี้อีกราคาหนึ่งร้านนี้อีกราคาหนึ่งเขาบอกว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะเกิดการแข่งขันทางการค้านั่นเองนะครับ ทีนี้สินค้าที่ผู้ผลิตเพียงรายเดียวหรือผู้ผลิตไม่มากหรือสินค้าและบริการที่มีผู้ผลิตก็จะสามารถกำหนดราคาได้ตามความต้องการจึงทำให้สินค้ามีราคาสูงเพราะไร้คู่แข่งขันถ้าในตลาดมีร้านนี้แค่ร้านเดียวเราจะขายอย่างไรก็ได้ กี่บาทก็ได้มีคนซื้อแต่ถ้าในตลาดนะครับมีสินค้าแบบนี้อยู่สองร้านแสดงว่าอีกร้านหนึ่งต้องมีการในขายราคาที่ถูกกว่าหรือมีวิธีเรียกลูกค้าที่ดีกว่านั่นเองนะครับทีนี้สินค้าและ บริการใดที่มีผู้ ผลิตหลายร้านนะครับทำให้มีการแข่งขันทางการค้าสูงเพื่อให้สินค้าและบริการของตนเองขายได้มากจึงมีผลให้สินค้าและบริการที่มีราคาสูงนั่นเองราคาถูกลงนั่นเองนะครับ การแข่งขันทางการค้าการแข่งขันทางการค้าหมายถึงตลาดมีผู้ขายสินค้ามากกว่าสองรายการขึ้นไปจึงมีการแข่งขันสินค้าเพื่อให้ผู้ซื้อมาซื้อสินค้าของตนเองก็คือการลดแลกแจกแถมนั่นเองนะครับในตลาดจะมีสินค้าและบริการหลายชนิด หลายร้านบางร้านจะนำสินค้าชนิดเดียวกันมาจำหน่ายนะครับ ทีนี้การที่มีผู้ขายสินค้าชนิดเดียวกันหลาย หลายร้านหลายรายทำให้ผู้ซื้อมีโอกาสเลือกสินค้าและบริการตามความสนใจของตนเองนะครับ เช่นการลดราคานะครับ ก็จะดูนะครับ อย่างเช่น คุณครูจะซื้อขนมชิ้นนี้นะครับ มีอยู่มีอยู่สองร้านนะครับ ร้านหนึ่ง จาก ห้า สี่สิบห้าบาทลดเหลือสามสิบห้าบาท อีกร้านหนึ่งไม่ลดสี่สิบห้าบาท เราก็จะน่าจะซื้อร้านไหนลูก อ่า นี่คือการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้า การเพิ่มคุณค่านะครับ อันนี้เป็นการใช้ยาสระผมนะครับ ปริมาณนะครับ ผสมสมุนไพร สองร้อย <coughs> มิลลิลิตรนะครับ หกสิบบาท สองร้อย มิลลิลิตร เท่ากัน หกสิบบาท แต่ร้านที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาผสมสมุนไพร เราก็น่าจะซื้อร้านไหนก็ตัดสินใจนะครับ ต่อมาการเพิ่มปริมาณ นะครับ ร้านนี้ขายพริกกับร้านนี้ขายพริกเช่นกัน ร้านที่หนึ่งขายหนึ่งขีด ยี่สิบบาท อีกร้านหนึ่งร้านที่สองขายสองขีดก็ยี่สิบบาท ดังนั้นนักเรียนน่าจะซื้อในร้านไหนลูก ร้านสองขีดยี่สิบบาทนะครับ ทีนี้การแจกของแถมนะครับ การแจกของแถมเป็นอย่างไร ร้านที่หนึ่งนะครับ ซื้อหกชิ้นแถมสองชิ้น ร้านที่สองซื้อหกชิ้นแถมหนึ่งชิ้น เราก็จะซื้อในร้านที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาการบริการรับส่งสินค้า ร้านที่หนึ่งบอกว่าส่งพิซซ่าฟรีถึงหน้าบ้าน ร้านที่สองบอกว่าคิดค่าส่งสิบบาท เราก็น่าจะเลือกพิซซ่าที่ส่งฟรีถึงบ้านไม่คิด ค่าส่งนะครับ ส่วนผู้ที่เสนอขายก็ต้องมีการแข่งขันกันเพื่อให้สินค้าของตนเองขายได้มากกว่าผู้ขายรายอื่นส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการ และช่วยให้สินค้าและบริการมีราคาที่ถูกลงนะครับเอามาดูความสำคัญของการแข่งขันทางการค้า ผู้ซื้อมีทางเลือกที่หลากหลาย สินค้าที่นำมาขายมีคุณภาพมากขึ้น นะคะ สินค้ามีราคาสูง เอ่อ ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็ลักษณะของการแข่งขันทางการค้าก็คือการทำให้ สินตัดสินใจในการเลือกซื้อหน้าสินค้านี่น่าสนใจนะครับ เพราะมีคู่แข่งในตลาดหลายราย แล้วก็การพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ดีขึ้นเพื่อให้ขายสินค้าได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ จงเลือกข้อดีของการแข่งขันทางการซื้อสินค้าหนึ่งผู้ซื้อมีโอกาสเลือกซื้อสินค้าตามความสนใจ สอง มีการนำทรัพยากรมาใช้มากเกินความจำเป็น สาม สินค้าคุณภาพต่ำนะครับ ลงเพราะมีราคาถูก การ เกิดการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการมากขึ้น สภาพแวดล้อมการ เกิดเนี่ยเสื่อมโทรมนะครับ ช่วยให้บริการและสินค้ามีราคาต่ำลงนะครับ เราก็ใช้ในหัวข้อสามหัวข้อก็คือผู้ซื้อมีโอกาสเลือกซื้อสินค้าได้ตามความสนใจ แล้วก็เกิดความพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการให้มากขึ้น และช่วยให้บริการสินค้า นะครับ ที่มีราคาต่ำลงนั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อดีหรือประโยชน์ของการ แข่งขันสินค้านั่นแหละครับ ที่บอกเมื่อกี้ก็คือผู้ซื้อสินค้ามีโอกาสเลือกซื้อสินค้าตามความสนใจ เกิดการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการมากขึ้น ช่วยให้บริการและสินค้ามีราคาที่ต่ำลงนั่นเองนะครับ ข้อเสียนะครับก็คือมีการนำทรัพยากรมาใช้มากเกินความจำเป็น สอง สภาพแวดล้อมเกิดการเสื่อมโทรม และก็สามสินค้าคุณภาพต่ำลงเพราะมีราคาถูกนั่นเองนะครับ นี่คือข้อเสียเมื่อกี้คือข้อดีนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับให้นักเรียนนะครับ วิเคราะห์ประโยชน์ของการแข่งขันทางการค้าโดยเขียนเป็นรูปแผนผังความคิดอันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ นักเรียนแค่เขียนมาเมื่อกี้ก็บอกประโยชน์ของการแข่งขันสินค้าและจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับนักเรียนได้ดูในคลิปที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีความเข้าใจและก็ทำแผนผังความคิดในเรื่องของประโยชน์ของการแข่งขันทางการค้าได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ